เฮ้ย พี่โอ๊ตฉันอยากได้รองเท้าคู่นั้นน่ะ รองเท้ากระจอกกระจอกแบบเนี้ยฉันไม่อยากใส่ละ
สวยจังเลยนะคะ
สวยมากเลยค่ะคุณผู้หญิง เดี๋ยวคุณผู้หญิงสามารถไปลองที่หน้ากระจกได้นะคะ
อ๋อค่ะ
พี่โอ๊ตกระเป๋าตังค์เขาตกนี่ พี่รีบไปเก็บสิ
แพมจะให้พี่ไปขโมยเงินเขาเนี่ยนะ
นี่แหละคือการทดสอบ ว่าพี่รักฉันจริงไหม ก็พี่ไม่มีตังค์ซื้อให้ฉันนี่ นะพี่โอ๊ตทำให้ฉันเถอะฉันอยากได้รองเท้าคู่นั้นจริงๆนะ นะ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 ฉันอยากได้
เออ
สามารถที่จะ คู่นี้เหรอ
งั้นเอาคู่นี้ค่ะ นี่คุณทำอะไรคะ
คือ ผมเห็นว่ากระเป๋าตังค์มันตกอยู่นะครับ ก็เลยเก็บคืนให้
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าคุณมีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้เลยนะคะ ฉันอยากตอบแทนคุณ นี่ค่ะนำบัตร
ไม่เป็นไรเลยครับเรื่องแค่นี้เอง
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่โอ๊ตให้เขาตอบแทนด้วยการซื้อรองเท้าคู่นี้ให้ฉันสิ
แพม พี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
พี่ฟังนะ เขาเสนอมาเองว่าเขาอยากตอบแทนพี่ แล้วฉันก็อยากได้รองเท้าคู่นี้มาก พี่จะควักเงินตัวเองซื้อให้ฉัน หรือว่าจะเลิกกับฉัน
แพมก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพี่ไม่มีเงิน
แสดงว่าพี่จะเลิกกับฉันใช่ไหม
แพม
อันนี้ทั้งหมด 5,600 บาทค่ะ
ค่ะ
คุณครับ คือ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นแฟนผมนะครับ แล้วเขาก็ คือ
เข้าใจแล้วค่ะ คุณคะฉันเอาคู่นี้ด้วยนะคะ
สองคู่นี้ทั้งหมด 15,000 บาทค่ะ
ค่ะ คุณควรเคารพศักดิ์ศรีของตัวเองบ้างนะ ฉันอยากตอบแทนคุณ ไม่ใช่เขา มีอะไรโทรหาฉัน
นี่ค่ะ อันนี้บัตรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ ส่วนอันนี้ของคุณผู้ชายนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
นายอิจฉาจริงๆวันนี้แหละ ฉันจะได้นั่งรถสบายๆสักที
พี่ไม่มีรถนะแพม
ใช่ แต่มีคนคนหนึ่งเขาสามารถซื้อให้พี่ได้ เผลอนะ แพงกว่านี้เขาก็ซื้อให้
แพมพูดอะไรของแพม ถึงแม้ว่าเขาจะรวยนะแต่เขาไม่ได้โง่ เราก็แค่เก็บกระเป๋าตังค์คืนเขา เขาไม่ตอบแทนด้วยของราคาแพงขนาดหรอก
ทำไมพี่โง่จังเนี่ย พี่ดูไม่ออกหรอว่ามันชอบพี่ ลองขอดูก่อนได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน
แพมพี่ว่าอย่าทำแบบ
สวัสดีค่ะ ใครคะ
ผมคือคนที่คุณให้นามบัตรผมเมื่อกี้นะครับ ผมมีเรื่องจะรบกวนคุณหน่อย
ได้สิ งั้นมาหาฉันที่บ้านนะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าได้
ว่าไง มีอะไร
ที่คุณบอกว่าอยากตอบแทนผม ผมอยากได้รถยนต์สักคันหนึ่งครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
ได้สิ
คุณเข้าใจผมผิดแล้ว มองผมเป็นผู้ชายแบบไหนกัน ผู้หญิงนี่เป็นเหมือนกันหมดทุกคนเลยหรือเปล่า สนใจในสิ่งที่ตัวเองอยากได้จนไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นเลยอะ ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมทุ่มเทให้เขาทุกอย่าง หาเช้ากินค่ำแต่เขาไม่รู้จักพอสักที และยังด่าผมอีกว่าผมเป็นคนไม่เอาไหน ผมแทบจะบ้าตายอยู่แล้ว ผมเป็นผู้ชายแท้ๆแต่กลับต้องแบมือขอเงินคุณอะ
คุณเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่โอ๊ต พี่มีอะไรกับเขาแล้วจริงๆใช่ไหม
แพมมาทำไม
ฉันขอโทษอ่ะฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันไม่อยากได้รถแล้ว ขอแค่ฉันมีพี่อยู่ข้างๆอ่ะฉันรักพี่นะ
เรากลับกันเถอะ
จะรีบไปไหนล่ะ คุณไม่มีทางได้ทุกอย่างหรอกนะ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง เคยได้ยินไหม ถ้าคุณอยากได้รถ คุณก็ปล่อยเขาไป
คุณพูดบ้าอะไร คุณคิดว่าคุณมีเงิน สามารถทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ เราจะทำให้คุณรู้เองว่าถึงแม้คุณจะมีเงิน แต่ก็ไม่สามารถซื้อใจเราสองคนได้
คอยดูนะ นี่ รถคันใหม่ ฉันซื้อให้ ทีนี้เธอก็เลือกเลยนะ ว่าเธอจะเลือกรถ หรือเขา
แล้ว
ถามจริง นี่คุณดูไม่ออกเลยเหรอ ว่าเขาหน้าเงิน เห็นแก่ตัว สนใจแต่สิ่งที่อยากได้ ฉันว่าดีแล้วแหละ ที่เขาออกไปจากชีวิตคุณ ทีนี้ก็ แล้วแต่คุณแล้วนะ ว่าคุณจะตัดใจจากเขา หรือจะรอให้เขากลับมา
ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมตาสว่าง เราต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้เรื่องวุ่นวายขนาดนี้ ส่วนรถของคุณผมจะ
เรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอก กุญแจนั่นมันเป็นของปลอมอะ
คุณว่าไงนะครับ
จริงๆนายเป็นคนดูจริงใจดีนะ งั้นฉันจะให้โอกาสนายได้พลิกชีวิต มาทำงานกับฉันสิ จะได้ไม่โดนใครบอกว่าคุณไม่เอาไหนอีก
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยเหลือผมขนาดนี้ ผมจะตอบแทนคุณให้ถึงที่สุดเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณมาหาฉันที่บริษัทนะ